เชี่ย ชิบหายแล้ว ตายไหมวะ
ว้าย สวยแล้วสวยแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ๊ยอะไรเนี่ย แล้วทำไมสภาพเป็นแบบนี้
ตามหมอให้ผม
เดี๋ยว เธอเป็นใคร
ฉันน่ะเหรอ ฉันน่ะชื่อแคนดี้
แคนดี้ชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่าเอ็กซ์ตาซีหรือยาอีออกฤทธิ์กระตุ้นและหลอนประสาทมีสูตรโครงสร้างคล้ายกับยาบ้า
อ๋อแบบนี้น่ะเหรอ
โอ๊ยป้าป้าล่ะคะดูหน้าสิหืมลอยมาเชียว
โอ้ยตบปากตัวเองเลยนะ นี่ฉันจะบอกให้ว่าใครๆก็เรียกฉันว่าเคที่หรือเรียกอีกนามว่าเคที่เพอร์รี่
เคที่ชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่าเคตามีนหรือยาเคเป็นยาในกลุ่มยาสลบมีฤทธิ์ระงับประสาทมักใช้ในปาร์ตี้หรือเวลามีเซ็กส์
เป็นไงฉันเลิศไหม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย มันจะมีแค่เราสองคนเหรอ
ฉันว่ามันต้องมีอีก
Hi everyone I'm here จะมีเฉพาะพวกหล่อนได้ยังไงจ๊ะมันก็ต้องมีฉันด้วยสิ อะแต่อย่าเพิ่งงงนะคะสวยๆระดับอินเตอร์อย่างฉันก็ต้อง จี เอช บี International
จี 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 เอช บี ชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่าแกมมาไฮดรอกซิบิวทิเรตหรือยาเสียสาวเวลาใช้ก็จะผสมกับเครื่องดื่มใช้ปาร์ตี้หรือเวลามีเซ็กส์
ฉันว่าแล้วนั่นไงอย่าตัวอันตราย
ใช่เนี่ยใหญ่ตัวต้นเรื่อง
หยุดฟังฉันให้จบก่อน ถ้าพวกหล่อนผสมฉันกับแอลกอฮอล์เนี่ยมีตายนะคะอย่าทำเป็นเล่นไปแต่ที่นี่ไม่มีแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นพวกหล่อนอย่ามาปลักปลำฉันเลย
ใช่ก็คงไม่เป็นฉันแน่นอน
อืม
อ้าวอีนี่เอาตัวรอดถ้าไม่ใช่แกไม่ใช่ฉันยังไงก็ยายจีจี้แน่นอนค่ะ
ว้ายว้ายใช่ยายจีจี้ จี เอส บี แน่เลยอ่ะ
เจเคที่หล่อนอย่ามาพูดแบบนี้นะหล่อนก็ใช่ย่อยใช้หล่อนเยอะไปเนี่ยก็สะเทือนต่อระบบประสาทแล้วก็ระบบปัสสาวะด้วยหรือที่เขาเรียกกันว่า เค โฮ
แต่ยังไงก็ไม่ใช่ฉันแน่นอน
โอ้ยยังไงก็ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉันด้วยค่ะ
ค่ะ
หล่อนค่ะหล่อนสองคนหรือชอบหมูคะชอบหมูใช่ไหมหมูไหมล่ะ
เอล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  เสียงดังเออาโวยวายถึงข้างล่างพวกไม่สวยไม่สวยจำไว้นะคะฉันเนี่ยไอซี่ หรือใครๆก็เรียกเอลซ่าค่ะ
สามสี่สวัสดีค่ะ คุณแม่
ไหว้พระเถอะค่ะ
เอลซ่าหรือยาไอซ์ชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่าเมทเดมเฟตามีนเป็นสารที่นิยมใช้ในการมี chemsex มากที่สุดวิธีการใช้สูบหรือฉีด
และถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน
และถ้าอดหลับอดนอนจะทำให้เกิดอาการหลอน หูแว่ว แล้วก็ทำลายตัวเองทำลายคนอื่น
กูไม่ได้ที่มึงกูที่มัน
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ฉันบอกเลยฉันไม่หานะฉันไม่หานะฉันบอกเลย
อย่าทำตัวเป็นกระเทยค่ะ
ใครกระเทย
ใครกระเทยมึงสิกระเทย
มึงค่ะกระเทย
มึงกระเทย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จะแจ้งมีใบไหมมีใบไหม
ยาเสพติดทุกชนิดเป็นอันตรายต่อร่างกายของผู้ใช้ หากเลี่ยงไม่ได้ต้องระวังอย่าใช้เกินขนาดและระวังสารเสพติดที่ออกฤทธิ์เสริมกันโดยเฉพาะ จี เอช บี กับแอลกอฮอล์ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตได้ หากพบคนที่สารเสพติดเกินขนาดหรือ overdose ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด อย่าให้ความสนุกที่เลือกเป็นความสนุกครั้งสุดท้ายของชีวิต เซ็กส์สนุกได้โดยไม่ต้องพึ่งยา
ดูจบรู้เรื่องแล้วก็อย่าไปทำตาม